ไข่เป็ด ล้างไข่เป็ด ไข่เป็ดมันแซ่บ ไข่เป็ดล้างไม่เดือด ไข่เป็ด สกปรก ล้างก็จะใส่ตู้เย็นจ้า สดจากฟาร์ม เอาน้ำมาต้มพี่น้อง ล้างให้สะอาดพี่น้องจ้า ไข่เป็ด ขาวๆ ไม่ขี้เป็ด <laughs> สดสด สดสดๆเลย เห็นบ่เห็นยายโยบ่ ล้างไข่เป็ด กดน้ำใส่ปิ่น เอ๊ะมันเป็นอุ่นเครื่องไม่ได้ฝนตกแล้วมัน ล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ จะทอดกับข้าว ประกอบอาหาร นี่เราจะล้างใส่นี่ค่ะ ล้างใส่นี่ สกอตไบรท์ เอานี่ถูพี่น้อง โอ้ มันแข็งแล้วนี่ค่ะ แล้วเราเฮ็ดกินเนาะจ้ะ ยายยอบ่ <laughs> เห็นยายยอบ่จ้า มันมีขี้เป็ดเพราะว่ามันซื้อมาจากฟาร์มพี่น้อง ขี้เป็ด ล้างไข่เป็ด ล้างแล้วเอาใส่ตู้เย็น ล้างใส่กะละมัง เอ้ย ล้างใส่ตะกร้าไว้ ล้างไข่เป็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ล้างไข่เป็ดให้แล้วก่อนจ้า